นี่เออตัวนี้แหละตัวนี้เจ้าของกรงเขียวนี่เนาะเฮาก็ไล่มันเข้าในกรงใหญ่นี่ต่อช่วงนั้นเบิ่งเนาะ ว่าเขาเบิ่งปีกมันคืออยากติเตอร์เนี่ยตัวอยู่เทิงเนี่ยยินเสียงมันเนาะ เขาเขา เขา เอาประตูลงก่อน นี่กราบสบายดี เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อ สบายดีเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาคัดนกออกตัวนี้ไล่ออกมากรงนี่เนาะ เดี๋ยวมาขังมันอยู่ เพราะว่าเฮาสิมาคัดเบิ่ง ลองเบิ่ง ว่า คน อารมณ์แฮงขนาดตัวใดละเบิ่งก่อน นี่นี่ทุกคนตัวในแจนี่ เฮาสิคัดมันออกมาเบิ่ง หางเสียงเบิ่งมันสิฮ้องเป็นแนวใดเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็ได้มาโดนเลยนะ พอดีพอที่เปิดนะเช่นตัวบ่ไล่เข้านี่ตัวเฮาบ่อยากเอาออกมาอยู่นอกนี่เข้าดีเลยเฮาสิเอาตัวพี่เนาะ ลองเบิ่งมันสิ เอามาคัดเสียงฮ้องเบิ่ง เสียงฮ้องสิเป็นแนวใดเนาะทุกคน ไล่มันออกก่อนเลย อ้าว นี่ดองลงไปพุ่น ลองมาคัดเสียงฮ้องเบิ่งเสียงฮ้องเป็นแนวใดเนาะ ไป ปีมันค่อยอยากเตยตัวนี้ ไปไปเข้าเข้าเข้า เขาอยู่นี่จนหมดเลยทุกคน ลองคัดมันออกบ่มันสิฮ้องเลยเนาะได้มาดนเลยแต่ยังบ่ได้ยินเสียงมันเนาะ บ่ยอม บ่ยอมออก ยังอยู่พื้นพุ่นเนาะบ่ยอมออกเลย ไป ออกไหม ตรงนี้เอาไม้ไล่นั่น ไม้ไล่ซึ่งอยู่ว่ะ มาตัวอื่นบินเข้าบินออกเนี่ยเนี่ย นี่แหละ เป็น เอฟ ซี ท่านใดยังสนใจเนาะยังเหลือแต่ตัวเดียวเนี่ย เอาสิไล่มันออกมาแล้ว ฟังเสียงมันเบิ่งจากสองสามหมื่นแค่ เอฟ ซี ท่านใด อยากได้เนาะเหลือตัวเดียวเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้พัดลมแห้งบ่ได้ไปต่อเด้อ เนาะเฮาก็ ตัวนั้นบ่ยอมออกอยู่แจ๋พุ่นเลย บ่ยอมออกมาเนาะ สอบหาไม้ยาวๆก่อน ไม้ยาวบ่มีนะ โอ้ ไปทางไหนละ เขามาอยู่เจ๋นี่อีกแหละ จบ ไปไหมไป ว่ามันจะขัดออกนี่ยากเลย คุณเกินแล้วบ่ดิ <laughs> คุณเกินแล้วบ่ดิไป ไปไปไป ไปเขาน้ำหมูไหมหมูเขาหมดเลยฮะนะเออเขาเลยเขา เขาเขา เขา เอาประตูลงก่อน นี่เขาเลยทุกคน หาประตูลงเรียบร้อย เบิ่งเนาะ ว่าเขาเบิ่งปีกมันคืออยากตีเตยเนี่ยตัวอยู่เทิงเนี่ยนี่นี่ ตัวเทิงเนี่ยนี่ นี่ ตัวนี้เจ้าของกรงตัวนี้นี่นี่นี่ นี่เออตัวนี้แหละตัวนี้เจ้าของกรงเขียวนี่เนาะเขาก็ไล่มันเข้าในกรงใหญ่นี่ต่อช่วงนะ เปิดกรงก่อนให้มัน ให้มันอยู่ที่ตัวเดียวเนาะเขาสิคัดพังเสียงมันเบิ่ง ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะสิฮ้องม่วนบ่ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็ โอ้ยเขาเลยแหมเขาผิดตัวซ้ำแม่นบ่ อ้าวเขาผิดตัวเลยเขาไปเลยทุกคน โอ้ได้ไล่ออกมาใหม่แล้วนั่น เขามาพี่อีกเลย โอ้ ไอ้ตัวเขาอยากเอานี่มันยากนะ ตัวเขาบ่อยากได้นี่ พอจะเปิดอันนี้เขาปรึบปรึบเลยแหละบินเขา ขัดมันออกมาไปไป ตอนนี้คือสิเข้าง่ายอยู่บ่ฮะ ไป ไป โอ้โห โอ้ยพี่นะเขาพี่นะ โอ้ยากอยู่เด้อมือนี่ ตัวเขาบ่อันนั้นนะเขาดีขนาด เดี๋ยวเขาสิบินเขา ไป โอ้บ่ยอมเด้อ หอนมันสิงามอยู่ทุกคนตัวเขาสิไล่ขาดเบิ่งเสียงมัน โอ้บ่ยอมออกว่ะ มันบ่ยอมออกเด้อมัน ไป ต้องไล่มันออกมาก่อนเด้อทุกคน ตอนนี้ไล่ออกมาสำเร็จแล้ว เพื่อที่ไล่ออกมาได้ นี่นี่ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ได้ตัวนี้ก็ เอาเชือกนี่ออกมันก่อนอ๋อ นี่แหละ นี่ เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายนี่ทุกคน ใครสนใจก็ แต่ว่าหอนหอนสั้นหอนใหญ่ หอนกล้องไปหน้าเนาะนี่ นี่แหละ เหลือตัวสุดท้ายตั้งแต่เราไปต่อมาตอนพุ่นแหละ กายแบ่งออกจนหมดเลยเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายอันอยู่ในกรงนี่ก็เป็น นกแม่ แล้วก็นกต่อเฮา นี่ใช้เบิ่งเนาะ อยู่ในกรงนี่เฮาบ่แบ่งเด้อมีนกแม่สองตัวเฮาจงปะไว้ผสมผสมกับนกต่อเนาะ นี่แหละ จงไว้ผสมกับนกต่อนี่ไว้เลยหดยามผสมเฮาจึง ลองเบิ่ง นี่แล้วก็สิมีแต่แคนสิแบ่งกันเนี่ยมีแต่ตัวเนี้ยเนาะแคน เอฟ ซี ท่านใดสนใจ นี่งามอยู่ได้นี่ ลองคัดแยกออกมาเบิ่ง ไป ออกมาก่อน เอาเสื้อคลุมทั้งเทิงเนาะจะน้อยมันต่ำหัวแตกแบบตัวหนึ่งฮะตัวหนึ่งตัวเฮาว่าหัวแตกฮะ เฮาปั่นให้หมู่เฮาเลยเนาะบอกหมู่เฮามาเอามื้อนั้น เขาก็มาเอาแหละ เอาให้เขาไปเอ็ดนกต่อเนาะเพราะว่ามันห้องเก่งอยู่ตัวน่ะเป็นนกป่าเด้แก่ป่าตัวใหญ่ เอาลองมาตากแดดเบิ่งทุกคนเพราะว่าอากาศหนาว งามอยู่ได้ตัวนี้ก็เหลือตัวเดียวบัดนี้ กายนั้นแบ่งออกจนหมดเลย กับอยู่คอกก็ยังแต่ ยังสี่ตัว ตัวที่ห้ากับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เราก็อยากแบ่งออกเด้อเห็น เอฟ ซี ท่านใดสนใจเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแหละเห็นว่า โอ้เห็น เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยนี่ เราก็ยากอยู่ได้ แบ่งให้ยังบ่ได้เนาะเพราะว่ามันยากการขนส่งการฝากไป หนึ่งก็ย้านนกตายแน่มันหลายแนว ค่าฝากค่าหยังก็แพง มันบ่แม่นถูกๆเนาะ ไผจองก่อนได้ก่อนเนาะทุกคนยังเหลือตัวเดียวเนาะเพราะว่า เฮาก็สิแบ่งโตสิบอกในคลิปนี้เลยเนาะ คันไผเบิ่งคลิปนี้จนจบก็คือสิรู้ว่าเฮาแบ่งเท่าใด ตัวนี้เฮาก็สิแบ่งปัน ตัวละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาทเนาะ ไผจองก่อนได้ก่อนเนาะตัวนี้เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายนกฝั่งลาวเด้อนี่เด้อ ทุกคน แล้วก็ สิมาเว้าเนี่ยเนาะแบบ เฮาเห็น เอฟ ซี ใหม่เฮาเนาะแบบคอมเมนต์มาแบบเวลาต่อนกน่ะเป็นหยังบ่ตั้งกล้องไว้หั้น ความจำโทรศัพท์เฮามันบ่หลายเนาะอัดประมาณเท่าใด สิบ สิบห้า สิบหกนาทีก็มาตัดต่อก็เริ่มยากแล้วบันทึกเริ่มบ่ได้แปลว่าความจำเนาะ เฮาก็เลยแบบอัดเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยไปเนาะ อากาศหนาวช่วงนี้ทุกคน ไป เดี๋ยวไปเกาะทางหน้าเฮือนลองเบิ่งเนาะตัวนี้โอ้ คัดนกใหม่เบิ่ง คัน เอฟ ซี สนใจเฮาก็แบ่งให้เนาะตัวนี้ เพราะว่าเฮาก็ยังมีอีกตัวหนึ่งตัวอยู่มัน ตัวเจ้าของกรงเขียวนี่แหละ เฮาไล่มันออกไปอยู่กรงใหญ่พุ่น